สวัสดีครับ ผมดิว ผมอยู่ในเกมพืช บี เอส พี สอง นะครับ โอเค เรามาอยู่ในนี้นะ ก็ มีคอมเมนต์ท่านหนึ่งได้ถามว่า Moonflower ทำอะไรได้ครับ ก็เจ้า Moonflower ก็จะเป็นพืชตระกูลแบบ มองๆแบบไง เป็นแบบพืชอย่างเงี้ย เออ อันเนี้ยอักษรแบบเลขหนึ่งนะ โอเค น้องก็จะเป็นแบบว่า buff เป็นสาย buff นะ โอเค เราตัดไปดูอ่าตอนที่น้อง buff พืชแบบไม่ buff พืชให้ดูเลยแล้วกันนะครับ โอเค ไปเลยครับ โอเคครับ คุณสมบัติของ Moonflower นะครับ ก็จะมีดังนี้ครับ ก็จะมีหมอกอ่าใกล้ๆตัวนะ โอเค แล้วก็น้องก็จะเป็น buff พืชประมาณนี้ครับ ก็ถ้าเราวางไอ้เจ้าตัวนี้นะ ในหมอกของน้องก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ปกติครับ แบบไม่มี Moonflower ก็จะโจมตีแบบ เป็นถั่วเม็ดๆอันนี้จะเป็นแบบโดน buff จาก Moonflower นะครับ จะเป็นลำแสงนะครับ โอเค อันต่อมานะครับ โอเคครับ ผมตัดมาแล้ว ถ้าเจ้า Moonflower อ่า ใส่ใบปุ๋ยใส่น้อง ก็น้องก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะผลิตแสงอาทิตย์ ให้เรา แล้วก็มีโล่อยู่ข้างๆน้อง นะครับ เดี๋ยวซอมบี้มันบัง ไอ้ยา มันเยอะแต่เว้ย โอเค น้องก็จะมีโล่นะครับ ถ้าเราอ่าวางพืช อ่าตระกูลเดียวกันกับน้อง รอบๆตัวน้องประมาณสามตัวนะ โอเค ประมาณสามตัว น้องก็จะเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีเป็นเหมือนแบบพืชเอ่อพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมไอ้วงให้ดูนะ วงแบบลอยๆนะ เห็นเปล่า เนี่ยแบบนี้เลยนะ สีมันจะเป็นแบบ อันนี้เลย นี่เวลาน้องโดนอ่าโดน Moonflower ปั๊บก็จะยิงเป็นลำแสงแบบ นี่ครับ น้องเปลี่ยนสีครับ แล้วก็ถ้าใส่อ่าปุ๋ยให้น้อง ไปอีกน้องก็จะผลิตอ่าดวงอาทิตย์มากขึ้นนะ ทำไมมันใส่บ่ได้วะ เออ มันใส่ดวงอาทิตย์เอ่อปุ๋ยบ่ได้ ผมว่ามันใส่ได้นะ แต่ช่างมันเถอะไม่เป็นไร โอเคก็เจ้า Moonflower ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบสาย buff แล้วก็ผลิตดวงอาทิตย์ได้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ โอเค ผมไปละ